หลังจากที่โลกออนไลน์ร่วมกันแชร์เหตุการณ์ที่เซลล์สาวขายรถยนต์ที่ถูกลักพาตัวไปโดยผู้ต้องหาทำทีเป็นเหมือนกับจะนัดซื้อรถก่อนที่หญิงสาวจะหายตัวไปกับผู้ต้องหาซึ่งใช้รถกระบะตู้ทึบที่ผู้ต้องหา ต้องสงสัยเนี่ยใช้ในการประกอบอาชีพ ซึ่งช่วงสายของวันนี้ครับตำรวจได้รับแจ้งว่าพบรถกระบะตู้ทึบของผู้ที่ก่อเหตุจอดอยู่ที่บริเวณวัดปทุมสรารามในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ในสภาพที่ด้านหน้าของตัวรถด้านขวาได้รับความเสียหายจากการชนเกิดขึ้น และในตัวรถมีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเซลล์สาวที่หายตัวไป ก่อนจะนำรถมาที่สถานีตำรวจภูธรสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ตำรวจหน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ ต่อมาครับมีพลเมืองดีได้แจ้งว่าพบเห็นผู้ต้องหากำลังหลบหนีอยู่บริเวณประตูท่าแพก่อนที่ตำรวจจะลงมือค้นหาและก็สามารถควบคุมตัวได้ในเวลาต่อมา ด้านตำรวจได้มีการสืบสวนสอบสวนต่อถึงเซลล์สาวที่หายตัวไปก่อนที่ผู้ต้องหาจะรับสารภาพว่าได้ลงมือฆาตกรรมแล้วก็นำตัวไปไว้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ตำบลสันผีเสื้อ ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เชียงใหม่บอกว่าผู้ต้องหาให้การวกวนครับซึ่งน่าจะเกิดจากความเครียดในการหลบหนีซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนถึงวิธีการก่อเหตุแล้วก็จุดที่ลงมือฆาตกรรม
ก็ตอนนี้ยังให้การสับสนอยู่ฮะเดี๋ยวกำลังเรียบเรียงอยู่ว่า
สับสนคือ
ขั้นตอนเขายังไงเขาพาเหยื่อไปที่ไหนก่อนแล้วก็มาถึงที่เนี้ย
เขาบอกไหมว่าตอนที่ล่อลวงเหยื่อขึ้นรถมาเนี่ยค่ะเขาทำยังไง
อ๋อยังไม่ได้ถามตอนนั้นฮะตอนนี้เราถามก่อนว่าที่เกิดเหตุที่เขา ก่อเหตุที่ไปทำให้น้องเขาเสียชีวิตเนี่ยตรงไหน เนี่ยกำลังถามอยู่ดีจะได้ไปตรวจเก็บรวบรวมหลักฐานครับ
ตามตัวผู้ต้องหามีรอยขีดข่วนอะไรไหมครับ
ก็ยังไม่ได้ตรวจดูละเอียดนะฮะก็เห็นมีแต่ตรงหน้าผาก
หน้าผากมีรอยขีดข่วน
ครับครับ
ต่อมาครับตำรวจได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาไปยังจุดที่ก่อเหตุลงมือฆ่าแล้วก็ได้ประสานต่อไปยังแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่เพื่อมาทำการรับศพไปชันสูตรแล้วก็ตรวจสอบหลักฐานในบริเวณที่เกิดเหตุพร้อมหาสาเหตุการเสียชีวิต เบื้องต้นจากการสืบประวัตินายณัฐพลเคยก่อเหตุคดีมามากนะครับทั้งคดีเชิดรถหลอกลวงการซื้อขายรถมือสองมีการแจ้งความไว้ที่สภ.ช้างเผือกรวมทั้งยังเคยก่อคดีข่มขืนในท้องที่สภ.ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 10 เมษายนผู้เสียหายเป็นนักศึกษาอายุ 18 ปีครับ